สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้สิพามาเบิ่งเด็กหน่อย พากันไป ลอยน้ำเก็บหอยปังกันนะจ๊ะ เก็บหอยปังในคลอง ทำอะไรกันน่ะ
หาหอยปัง
ได้หรือเปล่า
ทีนี้เราก็ตกน้ำ
เรืออะไรเนี่ย
นี่ใช่ไหม
<laughs> อุ้ยผักบุ้งเต็มเลยอะเกด
วิ่งน้ำเองก็ไปเลยมาแล้วนะ
เนี่ยตัวเบลเลอร์เลย เร็วๆ2ตัวด้วย
ใช่เดี๋ยวเก๊ลงไปเก็บให้
แล้วค่อยระวังด้วยนะน้ำลึกไหมเนี่ย แล้วลอยไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
หาดูค่ะ นั่นน่ะตรงนั้นน่ะ ทีนี้กินตกกับกาฟิว
ได้กี่ตัวละ
น้ำประมาณนี้เลย
เหรอไม่ระวังเอาห่วงยางมาลอย
กี่ก็ตกไปตรงนี้
น่ะเห็นไหมน่ะ
สนุกมากแล้วก็ฟิวเนาะ
เอาวังหันยังเห็นอยู่เดี๋ยวล่ะ
มาใส่บ่
มันจมลงไปแล้ว
ใช่ไหมอ่ะ
ใช่
มันจมได้เลยเหรอหอย
ได้กี่ตัวแล้วกาฟิล
ทีนี้ก็ตกลงมากับกาฟิวตรงนี้
กาฟิลได้กี่ตัวแล้ว
19 ตัว
จริงอะ
จริง
คีจุคีจุลาลา
จริงมาก จริงจ้ะ รวมในนั้นใช่ที่ก็ช่วยกับฟิวจับทีนี้
จริงเหรอ อ๋อ มีดอกบัวด้วยเหรอ
ไม่มีดอกมีแต่บัว
เออมีต้นบัวด้วย กีเนี้ยแม่เห็นจริงๆนะ
จริงไม่โกหกค่ะ
จริงแม่เห็นจริงๆ ตัวเบ้อเร่อเลยตัวขนาดนี้เกด เดี๋ยวเราจะไปตำกัน ตำป่า ระวังด้วยนะเกด
ทีนี้ก็ลงมากับกระพีตรงนี้ ก็ลงมาแล้วก็
เรืออะไรอ่ะ
ว่ายน้ำกัน ใช่ไหมกระพี
<laughs> ไม่ต้องอายอายทำไม
ปวดหลัง
ไปตากแดดกันอีกเดี๋ยวก็ไม่สบาย เกดระวังนะระวังลื่น
ทีนี้ก็ลงมาตรงนี้เลยใช่ไหมกระพีแล้ว
เหรอ กีเนี้ยมันลอยขึ้นมาตัวใหญ่มากอ่ะเกาะกันอยู่อ่ะ
น้ำประมาณ รู้หรือเปล่า กระพีขอขึ้นด้วย บอก ลองเรือคว่ำลองดู ลองไปแล้วขอขึ้นหน่อย ให้เกตลองไปคนเดียวดูพี่ไม้ เกตจะมาดูแถวนี้นะคะ ว่าจะมีหรือเปล่า
ผักบุ้งเยอะมากอ่ะ
ยอดดอกบวกทั้งนั้นต้องหอยออกก่อน พี่เราลองที่อยู่นี่นะดึงมาดึงเข้าฝั่งมา
อ๋อใช้
นี่ไงนี่ไง
เออเนี่ยแหละที่เห็นน่ะ
ไหนอะ จมแล้วเหรอนี่ไงนี่ไงตัวเดียวเอง
ไหนโชว์หน่อยขึ้นโชว์หน่อย
โชว์ตัวใหญ่มาก นี่ค่ะ แล้วมีตัวใหญ่กว่าอันนี้ค่ะ โอ้ยโอ้ยดึงเลยหน่อย
อยู่ในเรือมีไหม
มีเยอะเลยค่ะ
เต็มเลย
ไหนขอดูหน่อยค่ะ
เอ้ยเพิ่งมา
ขอดูหน่อย
นี่ค่ะลงมา
ว้าว
เอาไม้
ตำส้มตำฉันจะตำส้มตำ
ระวังเรือคว่ำนะเสียหมดเลยนะ
<laughs> ทีหลังเกดต้องมากินในเรือนะนะ
มีแค่ตกน้ำกับกาฟิว
เหรอ
ใช่ไหม
อันนี้อะไรบอระเพ็ดเหรอพี่ ปลูกไว้เหรอ
ขึ้นดิ
โอ้จะปลูกไว้
ปวดหลังเลยอะ ระวัง
ปวดหลังเลยเหรอ แล้วค่อยๆระวังด้วยนะ
เรือคว่ำเลยขึ้นเลย ให้เก๊ขึ้นอีกเหรอ เอา
ระวังนะ
ลองดูดิ
ลองดูสิ จับไว้ให้แน่น
นั่งระหว่างกลางไม่ต้องกลัวความคว่ำ
จะขึ้นทำไมอ่ะ
อันนี้
หรือว่าซ้
อะไร ไประหว่างกลาง เออ ค่อยๆดันเรือไป
ๆ เรือกับคนมันไม่สมดุลกัน คนตัวเล็กติดเดียวเรือลำเบ้อเร่อเลย
สองมือสองมือไม้สองมือ มาเดี๋ยวช่วย มันไปไม่ได้ ไปลงมาด้วย บ้า เพื่อนขยับไปฝั่งนู้นตัวใหม่ ซ้ายอีก ซ้ายอีก
ก็อยากหัวเรือก็
ซ้ายอีก
คนว่ะ
ำปั้ม
เออนี่แหละนั่งนิ่งๆแหละ
ไม่รอดหรอก
เออ
ไม่รอดหรอกเขาดู
เกด
หวยหมดเลย
หอยหมด ฉันบอกแล้วอย่าขึ้น
คนนี่
เดี๋ยวพี่เก็บ
ฉันบอกแล้วอย่าขึ้น เธอเป็นไง เก็บให้หมดเลยทุกตัว
ให้หัวเราะอ่ะ เด็กหัวเราะ
น้องยังหัวเราะเลยน้องอยู่ข้างบนเสียงหัวเราะ <laughs> หัวเราะ ชมนำหนาน้องวะ ชมนำหนา
ไปพอแล้วหัวไปต้มไป
ไปเราจะเอาหอยไปต้มกัน
ไปเลย
ติดตามอีกคลิปหนึ่งเนาะ
ใช่
คลิปกินตำหอย ปัง ใส่ส้มตำบักฮุงตำปลาเนาะ
ถือนี่ไป
ไอ้มาโชว์ก่อนว่าได้เยอะเปล่า เต็มสวิงเลยเหรอ
หนักมาก
โอ้หนักมาก เป็นกิโลได้เปล่า
สนุกมาก
ไหน โชว์หน่อยลูก
นี่ค่ะ
พี่เอาขึ้นมาเดี๋ยวมันจม
หอยปังเนาะ ไม่ใช่หอยเชอรี่
ใช่ค่ะ
หอยปัง
ลากขึ้นมา
เราเลี้ยงไว้ใช่ไหม
ใช่
เราเอามาปล่อย คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเกรซกับนกแนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายค่ะ